สวัสดีครับอยู่กับผม Look TV Chanel วันนี้ผมจะมาแจกรหัส พี บี กัน อ่ะ มีสามรางวัลนะครับ อย่ารอช้าครับ ไปอันดับที่สามก่อนเลย อันดับที่สามนี้ อยากได้หรือเปล่า ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ อันดับที่สามเป็นนั่นนะครับ มี point ห้าหมื่นแต่ไม่มีปืนนะครับ ผ่านอันดับที่สองอันดับที่สามไปแล้วครับ อันดับที่สองครับ เป็นรหัสที่ผมไม่เล่นนะครับ คือ รหัส ที่มี point สองหมื่นแต่มีปืนถาวรสามอัน มีปืนอย่างอื่น ที่ไม่ถาวรอีกหลายอย่าง น่าจะมีพวกคิด อาร์ค อะไรประมาณนี้ อันดับต่อไป อันดับที่หนึ่ง ผมเชื่อว่าหลายคน น่าจะอยากได้ เพราะอันนี้หนักเรื่อง point มาก อันดับหนึ่งนะครับ เป็นรหัสยศหัวกะโหลกอีกแล้ว อันดับหนึ่งนี่มี point หนึ่งแสน มีปืนถาวร สามปืน อ่า มีคิด มีอาร์ต แน่นอน และกติกาที่ผมจะแจกรหัสนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องนี้ แล้วเขียนชื่อ ไอ ดี ไลน์ ไอ จี เบอร์โทร ไม่มี ไอ จี ไม่เป็นไร เบอร์โทรสำคัญมากๆ พอเบอร์โทรเสร็จ เอ้ย เขียนว่า อยากได้รหัสอะไร เดี๋ยวผมจะเขียนไป ถ้ารหัสนั้นเข้าไม่ได้ ผมขออภัยมาก เป็นอย่างสูง แล้วผมจะตอบแทนด้วยรหัสยศเพชร ถ้าเข้าไม่ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ขอจากลาเพียงเท่านี้ แล้วผมมีอะไรจะบอกอีกหนึ่งเรื่อง ผมจะไม่อัด Shadow Fight แล้วนะครับ วันนี้สำหรับวันนี้ ลาก่อนครับ